สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จถึงท่าอากาศยานนานาชาติจอห์น เอฟ เคนเนดีนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาแล้วเพื่อทรงกระชับความร่วมมือในด้านต่างๆโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เวลา 11:25 นาทีตามเวลาท้องถิ่นของนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย 11 ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จถึงท่าอากาศยานนานาชาติจอห์น เอฟ เคนเนดีนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา โดยมีนายธานีแสงรัตน์เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันและภริยา นายสุริยาจินดาวงศ์เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร3เหล่าทัพที่ปรึกษาทางทหารคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กพร้อมข้าราชการคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่งออกจากท่าอากาศยานนานาชาติจอห์น เอฟ เคนเนดีนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาไปยังโรงแรมที่ประทับเดอะเซนต์รีจิสนิวยอร์กณที่นั่นนายฟาบิโอจินดากงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กและภริยา นางสาวจุลีพจน์อิสลางกูลณอยุธยา อัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตัน นายวาทยุทธวิจารณ์ไกรกิจอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กและภริยา พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตัน และผู้จัดการทั่วไปโรงแรมเดอะเซนต์รีจิสนิวยอร์กเฝ้ารับเสด็จทั้งนี้เพื่อทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางด้านวิชาการ และสานต่อความร่วมมือด้านต่างๆ กับสถาบันชั้นนำในเมืองบอสตันและกรุงวอชิงตัน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา